ช่อดอกไม้เท่ๆสำหรับคุณผู้ชายทำอย่างไรมาดูกันครับ สวัสดีครับ KruDATCH สอนจัดดอกไม้ไม่ได้ลงคลิปใน YouTube นานมากครับทุกคนคิดถึงทุกๆคนก็เลยทำคลิปนี้มาฝากทุกๆคนนะครับ ใครที่อยากจะเรียนจัดดอกไม้นะครับ มาสอนให้ฟรีๆไม่มีกั๊กวันนี้นะครับโจทย์ก็คือดอกไม้รับปริญญานะครับของคุณผู้ชายนะครับKruDATCHก็เลยเลือกเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับ เพื่อที่จะให้มีความเท่มีความ elegant นะครับให้กับคุณผู้ชายนะครับ เพราะว่าเวลาที่ไปมอบเนี่ยนะครับ ก็จะเหมาะสมเวลากับการถ่ายรูปนะครับ เริ่มต้นในการเตรียมดอกไม้นะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับ KruDATCHก็เลยจะให้เห็นเบื้องหลังที่ละเอียดเลยนะครับ ใครที่มีประสบการณ์ในการเตรียมดอกไม้อยู่แล้วก็ข้ามผ่านช็อตนี้ไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราตัดก้านดอกไม้เป็นช่อเดี่ยวๆแล้วนะครับ เราจะมาต่อก้านดอกไม้ของเรานะครับ ให้มีความยาวมากยิ่งขึ้น และมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่ให้ช่อดอกไม้ของเรามีความงามสง่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และที่สำคัญคือความแข็งแรงจะต้องมาครับทำไปเต้นไปเพิ่ม energy ดีๆ ให้กับช่อดอกไม้ของเรานะครับ ช่อดอกไม้ของเราเนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาความแข็งแรงจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับทุกคน ดังนั้นแล้วขั้นตอนนี้จึงสำคัญมากๆนะครับหนึ่งขั้นตอนสำคัญก็คือการพันฟลอราเทปตัวนี้ครับฟลอราเทปตัวนี้นอกจากจะทำให้งานของเราดูละเอียดแล้วนะครับฟลอราเทปยังทำให้ก้านดอกไม้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นี่คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของร้านดอกไม้นะครับ ยิ่งมีความใส่ใจไม่ว่าจะเป็นความละเอียดของก้านดอกไม้ หรือเป็นความแข็งแรงของก้านดอกไม้ครับ ช่อดอกไม้ของเราที่มีความแข็งแรงเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มเสน่ห์และเพิ่มมูลค่าให้กับร้านของเราได้นะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่KruDATCHเน้นย้ำให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ว่าการเตรียมดอกไม้ การทำช่อดอกไม้ที่ละเอียดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับเริ่มต้นปักดอกไม้กันเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็จะให้ดูละเอียดละเอียดกันเลยนะครับ การวางตำแหน่งดอกไม้มีความสำคัญมากๆ การที่เราดีไซน์ดอกไม้นะครับ เคสนี้เนี่ยเราจะวางดอกไม้แค่ 3 ดอก ดังนั้นแล้วการวางตำแหน่งของดอกไม้ที่มีความลดหลั่นกัน 3 ระดับจึงมีความสำคัญมากๆนะครับKruDATCHจะให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ เราจะเห็นบนสุดนะครับ เยื้องลงมาเป็นดอกที่ 2 และดอกที่ 3 จะต่ำลงมากว่านิดนึงนะครับ นี่ให้มันได้องศาแบบนี้นะทุกคนนะ เอาไปฝึกบ่อยๆ แล้วเราจะสามารถที่จะวางองศาดอกไม้แบบนี้ได้นะครับ ด้านหลังดอกแซมเราจะใช้เป็นยูคาลิปตัสนะครับ เพื่อที่จะให้ช่อดอกไม้ของเรามีความเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ปักให้มันได้องศาแบบนี้นะครับทุกคนนะฮะ ไม่ต้องให้เท่ากันมาก แต่ก็ต้องรักษาความสมดุลของซ้ายและขวา เพื่อที่จะให้ช่อดอกไม้ของเราครับ มีความสมดุลนั่นเองนะครับทำไปเต้นไปเพิ่ม energy ไปนะครับ เราจะเพิ่มความอ่อนช้อยนะครับ อ่อนหวานให้กับช่อดอกไม้ของเราด้วยกระดาษสานะครับ เราใช้เป็นกระดาษสาสีขาวนะครับ โทนสีเท่ๆเนี่ยนะครับ อย่าให้มันตัดกันมากนะครับทุกคนนะเช่นสีน้ำเงินเนี่ยอย่าไปตัดเหลืองเข้าไปเพราะมันจะทำให้งานของเราเนี่ยนะครับดูไม่ smooth นะครับนะให้พยายามทำออกไปในโทนสีที่ สอดคล้องนะครับแล้วก็มีความ smooth กันนะครับอย่างตัวดอกไม้สีน้ำเงินเนี่ยถ้าเราใส่ตัวกระดาษสีขาวเข้าไปนะครับมันจะทำให้งานของเรานะครับดูมีความสว่างมากยิ่งขึ้นเพราะดอกไม้เขามีสีเข้มนะฮะถ้าเราใส่กระดาษสีสว่างก็จะทำให้นะครับช่อดอกไม้ของเราไม่มืดจนเกินไปนะครับนะนี่คือคอนเซปต์ว่าทำไมถึงต้องใช้กระดาษสาสีขาวนะครับพัดเป็นพัดแบบนี้นะครับนี่เลยแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะใส่เข้าไปด้านหน้าก่อนนะครับนะฮะใส่แค่2ชิ้นนะครับนะการใส่กระดาษสานะครับจะต้องพันให้รอบแบบนี้นะครับดึงสกอตเทปยาวๆนะครับแล้วก็พันให้รอบไม่งั้นก็จะหลุดได้นะครับนะบางคนก็จะชอบใช้สกอตเทปตัวเล็กนะครับม้วนรอบเลยก็ได้นะครับเมืองนอกเขาชอบทำแบบนั้นแต่ว่าKruDATCHสะดวกแบบนี้ก็เลยสอนแบบนี้นะครับเอาใส่แผ่นหลังเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ชิ้นงานของเรามีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่าดอกกุหลาบสีน้ำเงินนะครับเมื่อมีฉากหลังเป็นกระดาษสาสีขาวดอกกุหลาบนะครับสีน้ำเงินก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นกระดาษสาที่พับลงไปเมื่อสักครู่นะครับไม่ต้องกังวลนะเพราะเราจะใส่กระดาษแก้วเข้าไปอีกนะครับเราใช้กระดาษแก้วตัวนี้นะครับนะพับแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดตามแบบนี้เลยนะครับประมาณ1/3นะครับที่ต้องตัดออกนะครับส่วนตัว2ชิ้นเล็กที่ตัดออกไปนะครับเราจะเอามาใส่ด้านหน้าแบบนี้ก่อนนะครับพับเป็นพัดแบบนี้ครับทุกคนนะนี่เลยใส่เข้าไปครับประกบเข้าไปด้านหน้านะครับตรงกระดาษสาที่เราใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ฝึกบ่อยๆครับแล้วทุกคนจะสามารถพับได้แบบKruDATCHเลยนะครับสกอตเทปนะครับสำคัญมากๆนะครับพันให้แน่นนะฮะทุกคนนะความแข็งแรงของการพันแต่ละชั้นจะทำให้ช่อดอกไม้ของเรามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นไม่หลุดง่ายๆนะครับนะอันนี้คือชิ้นหลังที่เราตัดออกไปเมื่อสักครู่นะครับนะฮะประกบเป็นด้านหลังเป็นแผ่นรองนะครับเป็นชั้นที่2แบบนี้นะครับสกอตเทปครับสำคัญมากๆสาที่พับลงเมื่อสักครู่นะครับได้รับการดามให้แข็งแรงด้วยกระดาษแก้วเรียบร้อยนะครับติดสกอตเทปแบบนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับติดทีละชั้นแบบนี้งานของเราจะเนียบมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือแผ่นตัวหลังสุดนะครับพับแบบนี้เลยแล้วก็ประกบลงไปด้านหลังนะครับให้ตัวกระดาษแก้วนี่เยื้องกับกระดาษสาสักนิดนึงนะครับประมาณนี้เลยนะครับ
กระดาษ
แบบนี้ครับ พันด้วยสกอตเทปให้แน่นหนาเหมือนเดิมครับทุกคนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมเก็บรายละเอียดนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวKruDATCHจะทำให้ดูนี่คือตรงนี้ครับต้องเก็บเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนช่อดอกไม้ของเราจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เก็บตรงฐานครับแบบนี้เลยนะครับสไตล์จะค่อนข้างใกล้เคียงกับความเป็นเกาหลีนะครับคือเก็บฐานแบบนี้นะครับให้มีความอู้ฟู่มีความ อวบใหญ่ของฐานสักนิดหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ สวยงามแบบนี้ครับ ทีนี้เราจะมาใส่โบกันนะครับนะฮะใส่ริบบิ้น congratulation แบบนี้นะครับ เลือกสีให้มีความสว่างมากยิ่งขึ้น ตรงนี้เนี่ยเป็นริบบิ้นสีขาวนะครับ มีแถบตัวอักษรสีแดงนะครับ ก็ช่วยเพิ่มความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้คือการทำโบนะครับ KruDATCH สอนวิธีการทำโบเอาไว้แล้วนะครับ ในคลิปหลายปีแล้วแหละนะครับ ลองไปย้อนดูนะครับนะ ถ้าเรามี accessory เพิ่มนะครับ ก็ใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มกิมมิคเพื่อเพิ่มความเก๋ๆให้กับงานของร้านเรานะครับนะใส่โบเข้าไปแบบนี้ครับทุกคนนะ เรียบร้อยครับทุกคนแบบนี้เลย สวยงามแบบนี้นะครับ ช่อดอกไม้เรียบโก้สำหรับคุณผู้ชายก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยเท่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนี่แหละครับ ช่อดอกไม้สำหรับคุณผู้ชาย กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตาม KruDATCH ไว้ KruDATCH จะมาสอนความรู้ฟรีๆแบบไม่มีกั๊กแบบนี้ให้อีกนะครับ